เชิญนะเชิญพระพุทธเชิญพระธรรมเชิญพระสงฆ์เชิญอิสีสะเชิญ เชิญพระเกศผู้เป็นเจ้าทั้งเก้าองค์เชิญเสด็จลงมาประสาสัง เชิญนะเชิญพระพุทธเชิญพระธรรมเชิญพระสงฆ์เชิญอิสีสะเชิญ เชิญพระบารมีพระภัทรมหาราชาพระราชทานพระบารมีมา ประสาสัง โหมโรง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธสังประมังโลเก สิโรเมพุทธเทวันจานาราเตพรหมเทวตาหัตเยนรายวันเทวะตุเวหัตเถจะปรเมตุวามาตาวิสังกันเทวะสัพพกัมมาประสิทธิเม รัตนตยานุภาเวนัสทาโสถีพระวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิอรหันตานังสัมภาเตติ นะโมเมสัพพกัมมาประสิทธิเม อิรชากตารสาริหังยโตโรตินังปิตังพระโลมุตะภูโสมานาการิตาโลกาสังธรรมิสาเตภะคะพุทโธธรรมทวาโตโนมะมะวาวิสุนิสานุติ ปัตุมุตโรจตุรพายังอาคเนเยจเรวโตทัตติเนกัสโปพุทโธระติเยจมังคโลปัติเมพุทธสิทธิจาปายาเปจเมตังกโรอุตเรสากิยมุนิเตวะอีสาเนจะสรนังคโรปะทวียังกตุสันโต นาคาเสจะทีพังกโร เอเตทัสสะทิสาพุทธาราชธรรมสะปูจิตานาติโรคาพยังโสกังเขมังสัมปติกายตังทุกขโรคาพยังนาติจะปัสตุวิทังเสนตุ เตสัญญาเมนะสีเลนะสัญญาเมนะธเมนะจาเตปิมังอันตรคันโตอาโรคเยนะสุเขนะจา พุทโธจามัติโนเสโตสารีปุตโตจะทักขิเนปฏิเวติจาอานันโทอุตเรโมคลานโกโกนัญโยอุตราเตจะปายะเปจะโกวัมปติ อุปาลิหารติฐาเนอาคเนเยจะกัสสโพราหุโลเตวะอิสาเนสัพเพเตพุทธมะคลายโยยตวาภูชิโตโลเกนิทุโขนิโรปัตโว มหาเตโชสตาโหนตุสัพพโสติภวันตุเม ชาโลมหาชาโลชาลังมหาชาลังชาลิเตมหาช ชาลิเตชาลิตังมหาชาลิตังชะ มุตเตมุตเตสัมปเตมุตตังมุตตังสัมปัตตังสุตังคัมมิติสุตังคัมมิติมัคคะเยติทิติลาตันติลามันทิราโลพิลาการราตุปรา ริติริติริติเกเตเกเตเมเตเมเตเจเตเจเตโมเตโมเตโจเตโจเตธาระเนธาระเนเตอิตังธารณะปริตัง มังรักตุสัพพทา นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะพุทธิลาโลปลาการกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ หุลูหุลูหุลูสวาหายะ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติเจเตเจเตวัตเตวัตเตมยะตุตุวัติโหตุ หุลูหุลูหุลูสวาหายะ พุทโมทะลุโปร่งฟ้าพุทโปร่งดินโปร่งสายสิญโปร่งสมุทรสาคร พุทธโกษาลังกาสิงหลภาษาพุทโธเปิดปล่องธัมโมเปิดช่องสังโฆเปิดเปิดเปิดสำเร็จสำเร็จสำเร็จ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัติโต สัพพะเวระมะติกันโตยะถาทีโปจะนิพุโต ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังทาภาษาธัมมังทาภาษาสังฆังทาภาษาอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการคุณแก้วสามประการอันประเสริฐคือพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังแก้วทั้งสามประการเป็นประธานโลกา ข้าพเจ้าขอนมัสการพระศรีศากยมุนีโคดมบรมไตรโลกนาถเสด็จประทับเหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอนมัสการพระองค์ทรงพระธรรมพระกรรมฐาน 84,000 พระธรรมขันธ์รู้จบพระวิตกกันไตร ทั้งพระสูตรพระวินัยพระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือพระวิภังค์พระสังคีนีพระธาตุกถาพระคถาวัตถุพระยมกพระปุคคลบัญญัติพระปัฏฐาน พระบรมสารีริกธาตุทั้ง16ธนาพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระอุปคุตพระอนุรุทธเถระ พระควัมบดีพระอุบาลีพระกัสสปะเถระพระพุทธสยิง พระอานนท์พระปฏิมากรพระพุทธสิกขีพระจิมพลีพระกัจจายนะเถระ พระพุทธบาทพระปรมัตถ์พระเตมีราชพระธาตุพระชินราชพระชินสีพระศรีสากยมุนีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระเสมาชัยพระอุโบสถ พระปัจเจกโพธิพระเจ้าสิริสุโธทเป็นพระพุทธบิดาพระนางสิริมหามายาเป็นมารดาพระพุทธองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจ้า9,984,000นั้นทรงพระธรรมขันธ์รู้จบพระวิโยมัตไตร ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอิศวรพระพรหมพระนารายณ์พระพุทธกิเนศพระพุทธกินายพระปุยพระพายองค์อุมาภควดีพระนางลักษมีนางกมูขีนางมณีเมขลา พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระมาตุลีหาสการริสิโกวาหน พระพิรุณพรหมโรคพรหมจักรพระทิพเนตรพระเพชรฉลูการปัญจยมนาพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเขาพระสมิรุราช ท้าวไพจิตราสูรพญาครุฑพญานาคลาอานนท์คชสีราชสีสีทรงพิราบา พาลีสุครีพนุมานองคชชมพูบานพระรามพระลักษณ์วิเภกสดายุกุมภการนรหังจินรีกินนรเพชรพยาธรไกรสอนกุมภานันตยักษ์วนุราช อินทรทิตรามสูรเรืองฤทธาอรจุนปรมินุราชนนทเสนทั้ง 84,000 นั้นเป็นบริวารเทพยดา พรหมปุโรหิตาท้าวสหัมบดีพรหมรักกันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูมิพฤกษาเทวาเดินหนในอากาศเทพชั้นจาตุมหาราชโสสวรรค์ ทั้งชั้นดาวดึงสายามาดุสิตนิมมานนรติจกามาโสรสพรหมาอากนิตมหาพรหมขอเชิญมาช่วยข้าพเจ้า ทุกนิคมขอบจักรวาล เทวดาทั้ง16ห้องวิมานชั้นสวรรค์ขออัญเชิญมาประชุมพร้อมกันในวันนี้ทั้งเทวาอารักษ์แปดราศีพระภูมิเจ้าที่มาจะทรงคุ้มตัวข้ากรุงพาลีฤทธาคุ้มจันไรสารพัดการใดๆขอให้เป็นกรรมสิทธิ อิติปิโสภควาทั้งคุณแก้วสามประการประทับเหนือเกศาข้าพเจ้าทุกวันวานขอเชิญครูสัพพโลกาจารย์บิดามารดาจารย์สิงอยู่ในตัวข้าพเจ้าทุกเวลา สิทธิพุทธามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเมสิทธิธรรมามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเมสิทธิสังฆามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเม นะโมพุทธายาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังประมังสุขังอธิตเตโชใจเตดึงทั่วโลกธาตุ เสด็จมาให้ประสิทธิแก่ข้าขอมาการจันไรอย่าได้มีเลย นะโมธัมมายาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังประมังสุขังอธิตเตโชใจไตรเติงทั่วโลกธาตุ เสด็จมาให้ประสิทธิแก่ข้าขอมากันจันไรอย่าได้มีเลย นะโมสังขายาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขังอภิตเตโชชัยใจถึงทั่วโลกธาตุเสด็จมาให้ประสิทธิแก่ข้า ขอมากันจันไรอย่าได้มีเลย พระภความดีเจ้าเอ๋ยขอจงลงมาสิงกับตัวข้าขอเชิญครูมโนรามาสิงอยู่ในดวงใจข้าพเจ้าจะกระทำการใดๆขอให้เป็นธรรมสิทธิ สหัสโคติตังมังรักขันตุสัพพพุทธาธิหาคาถาเอหิสุนาตุเมพันเตประมะมะโอมสงมหาสงสารพัดสงสวา อิติปิโสนะโมนมัสการข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธรักษาพระธรรมรักษาพระสังฆรักษา พระพุทธรัตนังพระธรรมรัตนังพระสังฆรัตนัง พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระบิดาคุณังพระมารดาคุณังพระอาจารย์คุณังอีกทั้งแก้วสามประการ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระศรีสันเพชรเสด็จประทับเหนือเกล้าเหนือเกศาขออัญเชิญพระอิศวรประทับอยู่บนตาซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์ประทับอยู่บนตาขวาขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาเสด็จมาเป็นหัวใจข้าพเจ้าจากกระทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิทางวาจาเป็นมหามงคลอันใหญ่ยิ่ง ด้วยเดชเดชะอาสาสะให้ประสิทธิแก่ข้า ขอเดชะครูบาธิยายเลิศล้ำอยู่ในถ้ำครูหาทั้งครูศักดิ์เสกเลขยันคาถาครูว่านยาครูโหราปาตกร ครูพาครูพากอักษรครูกาครูกรอนครูหุ่นครูละครขนหนังอีกทั้งครูภาคลักจำครูนวกรรมศิลปกรรมครูถ้อยคำสำนวนโวหารครูสืบสานคันธปกีตา ครูนวกายาวุธครูพหูยุทธศาสตราครูหัตยารสสำราญครูจารอักขระสัพพวิชา ขออัญเชิญเสด็จมาช่วยข้าทำการในวันนี้สิริสวัสดี ขอให้เจริญผลเมแห่งข้าในวันนี้สารพัดศัตรูวินาศสันติ วันทิสิรสาพุทธังชัยลาภังภวันตุเมธัมมังชัยลาภังภวันตุเมสังฆังชัยลาภังภวันตุเม โอม วกเราดันลมหากายาสุริยาโกติสมาปราภา นิรวิกนังกรุเมเดวาสารโรการเยโสสารวต เอกทันตปรมรังโสเสวบุตโตมหิติโกกัมมทารโร กัมมทารโรกัมมสิทธิพระวันตุเม โอมสุรัสวัตริเยปราณมามิตริตยัม โสภควานะนวกัลยาณะ อาตุเรสามาสวังคาประยุเตวสันทลิเยวิทยาติปัจเจวัจเนตุ เสติโรวิภูสิตโส ทินาคาม ยลิตาเลียพลมาตุลาวรุตกรรมพลา เยวสันเตจาทะคโตปการาม อันเนคตันเตอนันเตติรัมตัม โลกาหิทัตถเต สัตตการเร อิจิตัม ตัทธะภวันโต สุโสขยาม ละพันติ เทเวนรามาลีมันทารามกรันตกนารุณาหาวิกนานรันโตยรามราชานินามสุจเรนวหา นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยตธรรมิกาเตชะประสิทธิอิสีเทวานารายณปรเมตุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาภิรักขตาสมุทธาภูตคังคาจาสัพพชยประสิทธิเม ต่อจากนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง อัคคีพาหูบุพัง อะหังวันทา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควะโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามิ สีสี วันนี้เป็นวันดี ขอให้เจริญศรีสุขสวัสดิ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งใจปฏิพัทธ์ นมัสการพระชินสี ยอกรขึ้นเหนือเกล้า ประนดนิ้วดุษฎี คุณพระปกเกสี ทุกค่ำเช้าเพลางาย อันหนึ่งข้าจะขอไหว้ พระอิศวร พระพรหม พระนารายณ์ เทพยดาทั้งหลาย ทั้งบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้สั่งสอนมา ขอคุณครูจงรักษา ให้ข้าพเจ้า อยู่เย็นเป็นสุข อัคคีพาหูบุพัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินาศสันติ สิทธิการะ อาประปะชา อิมัสมิง ภวันตุเม สาธุการกลอง นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตมิทะ นะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธเสียรติติโนนะโมโอมาตยารัตสารัตนัสยัสสาธุกัง นะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัส สตินะโมการะปภาเวนะวิคัจจันตุปัตวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะ เตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะ วา ตระเชิญ โยม นาเกณฑรหารายะตติโรจนายะพัสมังคปุรายะ สุคัมปรายะตัสมัยนการายะนมะสวายะ โอม พระอิศวรมหาเทวาจาริยาขออัญเชิญเสด็จมาสู่มณฑลพิธี เข้าประทับยังที่ศิษย์ทั้งหลายได้จัดเตรียมไว้พร้อมสรรพ เพื่อโปรดรับเครื่องสังเวยบูชาซึ่งศิษย์ทั้งหลายได้จัดเตรียมพร้อมน้อมนำมาถวายในวันนี้ ขอได้โปรดประสิทธิ์ศรีสิริสวัสดิ์ขจัดปวงอุปัตถอันตรายแก่บรรดาปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กระทำการในวันนี้ ให้สำเร็จเรียบร้อยราบรื่นด้วยดีอย่าได้มีอุปสรรคไปตัน ให้สำเร็จกิจเกษมสารตลอดการประกอบพิธีครั้งนี้ด้วยเถิด โอมการัมปินตุสัมมยกตัมพิทยาม ยายันติโยกินากามธัมโมกัสนัมใจโยมการายนโมนะมะ โอมไอสวนมห เทวาจาริยามหิติกาทิสา เทปิยเม อนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเข นะจา สิทธิกิจังสิทธิกมังชัยสิทธังพระวันตุโน ตระ นารายณ์บรรทมศิลป์ โอมสสังกจักรัมสกิรีตะกุณสรัม นะมามิวิสนุม สิรสาจตุรภูชัง สสังกจักรัมสกิรีตะกุณสรัม นะมามิวิสนุมสิรสาจตุรภูชังสสังขจักรัมสกิรีตะกุณสรัม นะมามิวิสนุมสิรสาจตุรภูชัง โอมวิษณุนารายณมหาเทวาจาริยา ขออัญเชิญเสด็จมาเสวยพระชนพิธีเข้าประทับยังที่สิ่งทั้งหลายได้จัดเตรียมให้พร้อมสับ รอรับ เคยบูชาได้เตรียมจัดมาพร้อมน้อมนำมาถวาย ในวันนี้ขอได้โปรดประสิทธิ์ศรีสิริสวัสดิ์ จากโยงอุปัตวันตรายแก่บรรดาข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้ประกอบการในวันนี้